ครับที่จะไปทำฟาร์มบนเกาะส่วนตัวที่เป็นของเราเองกับเพื่อนๆก็ได้นะเพราะมีฟังก์ชัน multiplayer ในการเล่นด้วย เอาล่ะ แต่ว่าเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่ New Game กันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาเลือกในส่วนของหน้าตาแล้วก็รูปร่างของเราก่อนนะครับ มันดูผู้หญิงไปนิดนึงเราก็ต้องปรับให้ไปดูเป็นผู้ชายใช่ไหม โครงหน้าอะไรอย่างนี้ แต่ดู ปากก็ยังดูหวานเนาะ <laughs> ปากก็ยังดูหวานอยู่ยังไงเนี่ย โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตั้งชื่อกันนะ ตั้งชื่อเลยนะครับ นี่ เรียบร้อย แล้วก็ let's go เข้าไปเล่นกัน เปิดมานะครับ เขาก็จะเล่าถึงเรื่องราว story ของตัวเกมนะครับ ว่านี่คือเกาะแห่งหนึ่งครับ ที่เราเนี่ยจะทำการสำรวจและทำการสร้างเป็นแบบ farmer ซึ่งตัวเกมนะครับ เราจะได้เห็นบรรยากาศของตัวเกมที่คล้ายกับพวกเกมแนวแบบ Stardew Valley ใช่ไหมครับ แล้วก็ Stardew Valley ดิ แล้วก็จะเหมือนกับตัวเกมผสมกับอะไรนะ พวก Minecraft อะไรพวกนี้ใช่ไหม เราสามารถรับภารกิจต่างๆนะครับ จากคุณป้าคนนี้ได้แล้วก็คนในเมืองได้นะ ตอนนี้เนี่ยเราต้องเริ่มจากการสร้างก่อนนะครับผม เปิดเรื่องมาเนี่ยอารมณ์ก็คล้ายๆกับเกมHarvest Moon อะไรพวกนี้นะ ก็คือเราก็แบบได้รับมรดกตกทอดมาจากคุณยงคุณยาย มาจากคุณปู่อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆก็คล้ายๆ My Sim อะไรพวกนี้ผสมผสมนะครับ หรือว่าคล้ายๆเกมอะไรนะใน Nintendo Switch ที่แบบว่าฮิตๆอ่ะ จำชื่อไม่ได้ละ มาถึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เปิดมาอันแรกเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยทำการตั้งเต็นท์ก่อนนะครับ หรือตั้งบ้านนั่นเองครับเราสามารถ เลือกได้เลยนะ คุมยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ได้ละ ตั้งเลยปั๊บ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำการกด yes นะครับ เพื่อทำการตั้งปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งบ้านขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว จุดเริ่มต้นของเรานะครับ เราจะต้องทำการซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าต่างๆนะครับ เพื่อทำให้มีการจ่ายไฟ และทีนี้นะครับเราต้องหาอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือต่างๆครับนำมาคราฟนำมาซ่อมเพื่อเกิด การใช้งานได้กลับมาปกติ และตัวเกมนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาสิ่งของต่างๆนะครับ ที่เราสามารถหาได้จากภายในเกม เดี๋ยวเราขอวางก่อน นี่ตรงนี้เลยละกัน ตั้งมาเลย yes ปุ๊บ เรียบร้อยครับ อันนี้เราก็ตั้งแล้วเราสามารถเข้าไปดูข้างในได้ครับว่าเป็นยังไง ในส่วนของเต็นท์บ้านก็เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ นี่จะเป็นเต็นท์ของคุณยาย ก็จะมีโต๊ะคราฟของด้วย อันนี้จะเป็นในส่วนของโต๊ะคราฟของนะครับ เราสามารถเข้าไปทำการคราฟได้นะ แต่ตอนนี้ยังกดไม่ได้นะครับ เอ้ย ต้องกด I สิ ตัวนี้ โอเค ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับ สิ่งที่เราคราฟได้เนี่ยต้องการอุปกรณ์อะไรบ้าง แต่สามารถกดดูโฆษณาได้นะ กดปุ๊บก็คราฟได้เลยนะ สุดยอดจริงๆ ไม่ต้องคราฟเลย <laughs> กดปุ๊บมาปั๊บแม่ดีจริงๆ โอเค ก่อนอื่นก็ให้เราเนี่ยทำการเก็บ เปลือกหอยนะครับ เปลือกหอยเก็บเราไว้ไหนวะเอาโยน โอเค ไปให้คุณยายได้ไหมแบบคุณยายครับ ผมเก็บเปลือกหอยได้ครับ ก็สำรวจพื้นที่สักครู่หนึ่งนะจริงๆมันก็จะมีกิจกรรมให้เล่นหลากหลายเลยนะครับ ภายในเกมเนี่ย มีทั้งตกปลา แล้วก็มีทั้งแบบเล่นกับเพื่อนใช่ไหมเราก็สามารถเอาไปตกปลาอะไรต่างๆได้ สามารถทำการปลูกต้นไม้ อันนี้เราต้องทำการ เก็บนะครับ เก็บนี่เก็บได้ เราไปหาคุณยายก่อน คุณยายครับ พอดีผม ได้ท่อนไม้มาครับ คุณยายทำอะไรได้บ้าง หลานเอ้ย หลานต้องเอา ต้นไม้เนี่ยไปทำการคราฟกันก่อนนะ โอ้ยคุณยายครับ มันยากเหลือเกินนะคุณยายก็พูดเยอะโอเค หลังจากที่คุยกับคุณยายเนี่ยไปร่วมชั่วโมงครับ เราก็ได้เป็น list นะครับ ที่เป็นเหมือนกับน่าจะเวทีนะ เอามาตั้งไว้ เอาโอเค เราเก็บเปลือกหอย เก็บเปลือกหอยไว้ก่อนนะครับ เราก็เก็บเปลือกหอย เก็บเปลือกหอยไว้ก่อน แล้วเอาไปทำอะไรนะ เฮ้ยมันเป่าได้ด้วยเฮ้ยสุดยอดเลยโอ้โหคุณยายครับ ผมเป่าได้แล้วครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เราต้องมาสำรวจ นี่เป็นอะไรเอ่ยอ๋อโอเค เก็บขอนไม้นะครับ เราสามารถสะสมขอนไม้ต่างๆได้นะ เป็นจำนวนหนึ่งเลย ก็เรียกว่า ดีมากๆเลยเฮ้ยเราสามารถไปฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจกัน เฮ้ยแต่โอ้โหมันมีปลาฉลามอยู่นี่ว่า เราไปไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ คือถ้าเราแบบ ข้ามมั่วๆผมว่าโดนกินอ่ะ เอาจริงๆนะเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าไหม ว่ายช้าซะเหลือเกินแบบนี้ไม่น่ารอด ปลาฉลามมันพร้อมจะงับคุณนะ เฮ้ยเพื่อนๆครับ ตัวเกมนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นนะครับ มันจะมีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างต้องใช้เวลาในการสร้างสิ่งของต่างๆนะเพื่อเป็นทักษะ แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะลอง สร้างตัวนี้ให้ดูนะครับ โอเค เพื่อนๆครับ เดี๋ยวต้องมาดูโฆษณากันนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากอันนี้เลยละกันนี่ เรากดโฆษณานี้เลยนะ ก็หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้โต๊ะครับมาแบบง่ายดายครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตั้งกันนะ มาตั้งตรงแถวนี้แหละ มา เอาตรงนี้เลย เอาไม่ได้อ๋อ ตั้งตรงพื้นก็ได้นี่หว่า เดี๋ยว นี่ละกันตรงนี้เลย โอเคครับ ก็มาทำครัวข้างนอกเนาะ เอ๊ะตั้งตรงนี้ดีกว่าเอาแบบที่แบบว่ามันน่าจะสะดวกกว่านี้ ตรงนี้แล้วกันโอเค ทีนี้ครับเราก็จะมาเริ่ม cooking อาหารกันนะทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าอาหารไหนเนี่ยที่เราสามารถทำได้ครับแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้นะครับเราก็เพียงแค่คลิกโฆษณาครับอาหารก็จะมาเสิร์ฟตรงหน้าคุณทันทีโอ้โหง่ายดายซะเหลือเกิน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เน้นการเล่นแบบเรื่อยๆครับสนุกสนุก แล้วก็เน้นการดูโฆษณาเป็นหลักนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของเร็วๆครับ ก็ให้ทำการดูโฆษณาไปเรื่อยๆครับก็จะสามารถรับของได้อย่างง่ายดายครับผม โอเคสามารถดำน้ำได้ด้วยนะอันนี้เราก็ขึ้นมา ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับมีจิงโจ้ด้วยคิดว่ามันน่าจะโจมตีเราได้นะเราต้องระวังด้วยข้อนี้ โอเคไม้โอ้ไม้เพียบเลย นี่คือเราต้องมาเก็บวัตถุดิบต่างๆเพื่อนำกลับไปทำการคราฟได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากแบบ ขี้เกียจเก็บอะไรงี้ก็ทำการกดซื้อ ดูโฆษณาซื้อได้เลยนะ แหม มีสะอึกนิดนึงนะครับขออภัย เอาละครับเพื่อนๆก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสามารถทำภารกิจตรงข้ามตรงนี้เราก็มีให้ดูได้นะครับแล้วก็นี้เนี่ยสามารถกดดูโฆษณาก็จะได้รับของรางวัลอย่างง่ายดายครับโอ้โหเป็นเกมที่เน้นดูโฆษณาอย่างง่ายดาย <laughs> โอ้โห นี่มันเกมโฆษณานี่หว่าบอกเลยนะครับว่าของดีครับเน้นดูโฆษณาก็สามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครอยากจะสร้าง ฟาร์มในฝันเนี่ยก็สามารถมาสานฝันในเกมนี้กันได้เลยกับเกมที่ชื่อว่า Island เอ้ยไม่ใช่ Stardew Island นะครับ